เอาเลย
ซัมซุงสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะ Samsung Galaxy A23 5G นะคะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดของ Samsung เลยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ชิปเซ็ตนะคะเร็วแรงนะคะ เป็น Snapdragon 695 เลยนะคะ เป็นชิปเซ็ตที่รองรับ 5G นะคะ เล่นเกมได้ลื่นไหลค่ะ และตัวนี้นะคะให้ความละเอียดกล้องมาถึง 50 ล้านพิกเซลเลยนะคะ กล้องหลักนะคะ และยังใส่กันสั่น OS มาในตัวกล้องนะคะ สามารถให้ลูกค้าถ่ายรูปได้ โดยที่ภาพไม่สั่นนะคะ หรือวิดีโอนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ถึง 6.7 นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ refresh rate จอหรือว่าการ touch screen นะคะ อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์นะคะ smooth ค่ะลื่นไหลนะคะ สามารถเล่นเกมหรือว่าดูหนังได้จุๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ และพร้อมกับชาร์จไว 25 วัตต์ค่ะ ตัวนี้นะคะชาร์จ 30 นาทีนะคะ ได้ 50%นะคะ และวันนี้นะคะ เรามีที่ส่วนลดพิเศษจากทางซัมซุงให้นะคะ จากราคา 9,999 บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าจ่ายรับเครื่องเพียง 9,499 บาทนะคะ หรือว่าหากลูกค้ามีบัตรเครดิตนะคะ ผ่อน 0%ได้นะคะ 10 เดือน ตกเดือนละ 949 บาทนะคะ ถ้าสนใจยังไงเข้ามาชมได้ที่ร้านคิงคองโฟนเทสโก้โลตัสนางรองนะคะสวัสดีค่ะ ฉันไม่มี